เอาทุกคนรู้จัก YouTube ได้ยังไง ถามแล้วครับแม่ คุณรู้จัก YouTube ได้เพราะดูซีรีส์เกาหลีเหรอ ใครรู้จัก YouTube ได้โดยการดูบ้านกกอกบ้างยกมือ มีเยอะเลย นะครับดูบ้านกกอกมาทำให้รู้จัก YouTube แล้วก็อยากจะเป็น YouTube เพราะว่าคนที่เป็น YouTube ที่อยู่บ้านกกอก เขาสามารถสร้างรายได้เลี้ยงดูตัวเองได้ถูกต้องไหม ครับ สิ่งที่เราต้องมี ในการทำ YouTube อันนี้มันค้าง สิ่งที่เราต้องมีในการทำ YouTube ที่สำคัญคืออะไรครับ สำคัญที่สุด คือกล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปของเราเนี่ย จะเป็นกล้องแบบไหนก็ได้ขอให้บันทึกได้ทั้งภาพและ เสียง จะเป็นกล้อง GoPro ก็ได้ จะเป็นกล้องธรรมดาก็ได้ ที่มันบันทึกได้ทั้งภาพและเสียงกล้องอะไรก็ได้กล้อง Canon Nikon อะไรก็ได้นะครับ ถ้าเรามีความสามารถที่จะตัดต่อได้ออกมาเป็นคลิปได้ นะครับ และสิ่งที่มีก็คือโปรแกรมตัดต่อใครใช้โปรแกรมตัดต่อเป็นบ้าง เป็นยกมือขึ้นครับ โอเคหนึ่งท่าน มีไหมมีไหม มีใครให้มากกว่าหนึ่งไหมเอาสอง มีไหม ยังไม่เป็นนะครับสามต้องมี โปรแกรมในการตัดต่อภาพเข้ามาช่วยนิดหน่อย อย่างเช่น Photoshop หรือโปรแกรมสำเร็จรูปที่มีในแอปพลิเคชันต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Remove ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมPicsArt ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรต่างๆ ที่มันช่วยในการ support นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันจำเป็นที่ต้องมีนะครับ อันนี้ผมย้ำนะว่าจำเป็นนะ การลงคลิปธรรมดาได้ ลงไปถ่ายคลิป8 นาทีได้ ลงไปก็คั่นโฆษณาให้มันมีรายได้ แต่คลิปมันต้องมีความน่าสนใจอย่างเช่น การใส่เสียง นะครับ การใส่เสียง การใส่เอฟเฟกต์ ตัวหนังสือก็ตาม การใส่เอฟเฟกต์ในส่วนของเสียงก็ดี สิ่งนี้จะปลุกความเร้าใจให้กับคลิปของเรา นะครับอย่าลืมอันนี้เป็นขั้นตอนต่อไป ที่พวกเราทำเป็นแล้วสามารถจะก้าวสู่ขั้นระดับที่สอง อันนี้ก็ค่อยเรียนรู้กันไป นะครับ แล้วต้องมีอะไรไอเดียคอนเทนต์ สิ่งนี้สำคัญนะไม่ใช่ว่าคุณจะทำเรื่อยเปื่อย วันนี้นึกอยากจะทำอันนี้ทำ คุณนี้ดูไปทำอันนู้นทำ คุณนี้ทำไม่ทำคือคลิปเรามันจะดังอ่ะพี่สังเกตดูนะ นะครับ สังเกตดูนะคลิปคนที่เขาดังๆเขามีคลิปยอดคลิปเป็นแสนนะ เป็นแสน เป็นแสนเนี่ยสร้างรายได้ได้มหาศาลนะผมจะเล่าให้ฟังเยอะต่อไปว่าเงินมันมายังไง นะครับคือเขาทำอยู่ สิ่งนั้นให้ชำนาญอย่างเช่นคุณรู้จัก คนที่ทำเกี่ยวกับจับงูไหม ช่องที่จับงูอ่ะชื่ออะไรไม่รู้อ่ะเขาก็ทำเรื่องงู เห็นไหมเห็นเขาไปทำเรื่องอื่นไหมไม่ทำแล้วคนก็ติดตาม เพิ่มมากขึ้นแล้วคิดดูวิวเขาวิวเป็นแสน บางคลิปทะลุล้าน เอาโจโฉอย่างเงี้ยเอาโจโฉไปอยู่ในป่าใช่ไหม เขาก็อยู่ในป่าก็ทำเรื่องเกี่ยวกับป่าบางทีทำนิดหน่อย8 นาที วันหนึ่งหนึ่งคลิปพอแล้วคุณดูมัน800,000 800,000ได้เงินมัน50,000 บาท 50,000 บาทเงินไทยเนี่ยนะฮะเข้ากระเป๋าแค่คลิปเดียวนะ ถ้าทำดีๆได้50,000เลยนะ สูงมากขนาดเลยทีเดียว นะครับแล้วอะไรอีกนะครับ อย่างเช่นเห็นไม่มีสวนอย่างเงี้ยเราก็เข้าป่า นะครับคนที่คือชอบเรื่องไหนให้ทำเรื่องนั้นแบบสุดๆถามว่าทำเรื่องอื่นได้ไหมได้ กรณีที่อยากทำเสริมสมมติว่าอันนี้เข้าป่าแล้วไว้พรุ่งนี้อยากจะไปนอนที่บ้าน หุงหาอาหารกินที่บ้านนั่งเล่นคุยกับพ่อแม่ได้แต่อย่าลืมคอนเทนต์หลักๆเราไอเดียหลักเราต้องทำอะไร คนเขาจะติดตามตรงนั้น นะฮะ จะหาปลาก็หาอย่างเดียววันนี้หว่านแหพรุ่งนี้หว่านแหหว่านแหนั่นแหละจับปลา คือมันจะดังแบบนี้ หาเห็ดก็หาอย่างแจ็คชาแนลหาเห็ดแต่ผมติดตามอยู่ อย่างอะไรช่องที่อยู่ศรีสะเกษใกล้ๆบ้านผมช่องอะไรอ่ะ เขาก็หาเห็ดอย่างเดียวคุณดูเป็นแสนเป็นล้าน ก็หาแค่เห็ดหาอย่างเดียววันนี้ไปหาเห็ดที่นี่ป่านี้วันนี้ไปป่านี้ แค่หาเห็ดอะพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ส่องเห็ดแล้วก็บรรยายไป
เห็ดหรือเห็บ
พูด เห็ด เห็ดมัดรูมพวกนี้แหละ
มารูแล้วแต่
นะครับ
มัสรูม
เห็นไหม ทำสิ่งนี้ให้มันให้คนเขาเห็นว่าเราทำอันนี้จริงๆถามว่าทำคอนเทนต์อื่นเพิ่มเสริมได้ไหมได้ นะครับแต่เราอย่าลืมคอนเทนต์หลักเราเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือคุณต้องมีบัญชี AdSense ใครรู้จักบัญชี AdSense ไหมครับ นะครับจะทำ YouTube ต้องรู้จักบัญชี AdSense นะครับรู้จักไหม ผมจะพูดให้ฟังการทำ YouTube เนี่ยคือ การสร้างรายได้แต่คุณต้องมีช่องทางในการรับด้วยคุณมีแค่ช่องทางการทำรายได้คุณรับไม่ได้คุณไม่ได้เงิน อ้าวเห็นไหมอ้าวคือพูดง่ายๆคุณต้องมีตัวรองรับบัญชีของ AdSense ในการที่จะเอาเงินจากอเมริกาเนี่ยมาเข้ากระเป๋าคุณ คือมันจะเชื่อมโยงผูกกันระหว่าง AdSense กับ YouTube นะครับแต่ทีนี้ เรื่องนั้นเรายังไม่ต้องซีเรียส เราให้มันผ่านกฎ 1,000 คน แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงซึ่งมันเป็นงานที่หินมาก ใครผ่านค่อยมาคุยกันเรื่องนั้นอันนั้นไม่สาย คุณจะทำตอนไหนก็ได้เรื่องนั้น AdSense น่ะแต่คุณเอาเรื่องนี้มันผ่านก่อนถูกไหม1,000 ชั่วโมงเนี่ย1,000 คนกับ 4,000 ชั่วโมงเนี่ยให้มันผ่านก่อน นะครับ แนวทางในการทำคลิป อย่างที่ผมบอก หาสิ่งที่ชอบ เราถามใจตัวเองไหมว่าเราชอบอะไรไม่ใช่ว่าคุณเห็นเขาชอบอันนั้นคุณก็ไปทำอันนั้นคุณเห็นเขาชอบอันนี้คุณก็ไปทำอันนี้ ถามใจเราไหมว่าเราชอบอะไร มันต้องมีแหละหนึ่งอย่างที่เราชอบจริงๆเราอยากทำมันจริงๆไม่ใช่เห็นอันนี้โอ้ ไปดูเรื่องผีอยากทำ เรื่องผีบ้างเอ้ยวันนี้ไปดูคน ออกกำลังกายไปดูคนเก็บเห็ดอยากทำไปหมดเลยทุกอย่างไม่ได้ครับคุณต้องเลือกสิ่งที่ใจคุณอยากจะทำจริงๆออกมาสักหนึ่งอย่าง หนึ่งอย่างนี้นะครับมันจะเป็นสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดเพราะคุณชอบ นะครับคุณชอบปั่นจักรยานคุณ ถ่ายเลย นะครับคุณชอบช่วยเหลือคนคุณก็ไปถ่ายคอนเทนต์แบบ ไปช่วยคน อย่างนั้นอย่างนี้ให้ข้าวกล่องเขา ให้อาจจะ เหมือนที่คนที่เขาเอาเงินไปให้ยืมละอะไรยืมละ 500 อะไรนะคือมีนะ
ไอ้ต้นถึง กี่โมง
อันนั้นก็เรามีเงินก่อนเราค่อยให้เขาได้ นะครับมาจากรายได้จาก YouTube ไม่แหละ นะครับมีอย่างเงินจาก YouTube แล้วแบ่งปันได้
ที่รอนั่น
แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีแล้วไปให้เขาโอ้โหไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไม่ไหว
แต่ว่าเราเชิญพี่แดเนียล
เราต้องมีรายได้ก่อน
มา น่าจะเป็นตัวอย่าง
นะครับแต่ทำคอนเทนต์ธรรมดาได้หาคอนเทนต์ซึ่งมันมีเยอะแยะมากบนโลกใบนี้ครับมีร้อยเป็นพันหมื่นนะครับ
สู้กันอยากที่จะ ใจสู้ ที่จะเป็นไอดอลให้มัน
เตรียมเนื้อหาในการทำ
ช่วงลง
แน่นอนนะครับการทำแต่ละคอนเทนต์มันต้องมีวัสดุอุปกรณ์ ถูกไหม อยากจะทำคอนเทนต์ตั้งขวดน้ำเคยเห็นไหมครับขวดน้ำอยู่ครึ่งนิดเดียวเนี่ยใครตั้งได้เอาไป
11 ครึ่งแต่ไม่เกินเที่ยง
20ในการโยนครั้งเดียว
ได้ผม
ถ้ามีช่วงท้ายให้คำถาม
โยนปุ๊บมันตั้ง ได้เงิน20 บาทเอาไปเลยแล้วก็มีคอนเทนต์ลงให้กับ FC ดู เนี่ยอันนี้ก็น่าสนุกสนานน่าสนใจ นะครับเห็นก็ทำช่องพี่เดอะสกา
ก็ตอนนี้มันการแย่งกันที่
ทำคอนเทนต์เยอะแยะมากมายคุณดูเป็นล้านนะครับเห็นไหม
การสูง ว่ามัน
การสื่อสารภายในคลิป
เราดูที่งานโซ
อย่างที่ผมบอกผมเคยบอกอะไรครับว่าการตัดต่อมันสำคัญถามว่าการพูดธรรมดาสำคัญไหมก็ได้ แต่ว่าถ้าจะให้มันมีสีสันมากยิ่งขึ้น และการพูดให้มันมีหลักการมีการโน้มน้าว
ได้แล้ว อ๋อไม่ ผมจะที่ไอดอลเนี่ยคนเห็น